สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod World Edit นะครับก็เป็น mod เกี่ยวกับ Minecraft นี่แหละครับเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะ เกี่ยวกับการสร้างสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันของ 0.11.1 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ World Edit นี้ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ เขียนเข้าไปทับ V ตอนนี้จะพึ่งนะครับก็ทับ V แล้วก็ help ก็คือการช่วยเหลือนะครับ แป๊บนึงนะครับกดผิด ครับ ทับ V V อะไรวะ V แป๊บนึง V ไม่ต้องเว้นวรรคหรือเปล่าจำไม่ได้ละ เอาใหม่ VLP 1ทับ V ทับ V 1ทับ V S E A T 2เอ้ยมันเป็นไรวะไม่ได้อะ ครับ V on เปล่า ครับ S P H E R E 1 1 1 1 1 1แล้ว ทำยังไงเนี่ยทำไม่เป็นเดี๋ยว รู้สึกเหมือนนี่ก็ใช้ได้นะ อ๋อ ถ้าเราคลิกครั้งหนึ่งก็คลิกตรงนี้นะมันจะทำไงดี กดไปว่า เขียนไปว่าอะไรเดี๋ยว เขียนไปว่า World Edit หรือเปล่า1 เซต 5ไม่ได้แฮะ ครับ อ๋อนี่ไง เซต 5อ๋อรู้แล้วครับผมลืมอะไรสักอย่างนี่ ไม่น่าทำไมลืม นี่ครับ ลืมทับ2ตัวโอ้โหคิดตั้งนาน โอเคครับได้แล้ว ผมก็ขอทานอภัยด้วยนะครับว่าที่ผมลืมคิดว่าที่จริงมันต้องมีทับ2ตัวนะครับผมลืมไปได้ไงวะทับแล้วก็เขียนไปว่า v แล้ว กดเข้าไปมันก็จะเป็นการเขียนว่า checkpoint อะไรอย่างเงี้ยครับมันมีประมาณถึง6มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมชอบลืมก็คือเขียนไปเซต 5 ถ้าเซต5คือ เราต้องไปดู item ของเขาด้วยนะครับเซต5 5คือไม้เห็นไหมครับ5คือไม้ ส่วนอะไรนะ ผมเอาไม้ดำนี่ไม้ดำวางไว้อย่างนี้ แล้วก็ ไม้ดำวางตรงนี้ แล้วก็2ครั้ง ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะแล้วผมเอาอะไร iron hoe อะไรนะ มากดตรงนี้ ก็คือครั้งแรก แล้วถ้าเราวางกดตรงนี้ครั้งสองกดข้างบนนะผมกดข้างบนครั้งสอง เราไปเขียนไปว่าทับทับ เซต อย่างเช่นเอาเลขที่42มันก็กลายเป็นบล็อกเหล็กถ้าผมจำได้บล็อกเหล็กเห็นไหมครับแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน ก็ เปลี่ยนไปทับทับเซต นะครับเฮ้ยทำได้ไงวะ ทำไม เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ อ๋อทับทับเซต แล้วนี่ดู ทับเซตนะครับ เขียนไปว่าเอาศูนย์ถ้าเอาศูนย์มันก็จะไม่มีนะ เอ้ยเขียนผิดเอาใหม่ ทับทับ เซต ศูนย์ ถ้าใช้ศูนย์มันก็จะไม่มีอะไรเลยหายไปเลยก็ศูนย์คือไม่มีค่านะครับส่วน ทับทับ เซต เอาทับทับเซต5สวยดีครับนี่ครับสร้างบ้านสร้างเมืองอะไรได้เลย ส่วนต่อไปก็คำสั่งนี้คำสั่งทำให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ อันนี้ผมเอาอยู่สูงๆก้อนกลมๆแป๊บนึงครับทับทับ ทับทับ S P H E R E นะครับก็ ลองเขียนไปดู เอาประมาณ5นะครับแล้วก็5นะครับมันก็จะเต็มนะครับเห็นไหมครับผมไปไหนไม่ได้เลย ถ้าเราขึ้น แต่เป็นผมขอทุบก่อนนะครับ มืดมากมืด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 โอเคผ่านละ ติดพุงติดพุงติดพุงนะครับโอเคไม่ได้ติดพุงของคุณเล่น ตอนแรกมันจะเป็นกลมๆนะครับเห็นไหมกลมๆนะครับ เราจะให้สร้างใหญ่ขนาดไหนก็ได้เมื่อกี้ผมเอาแค่5นะ5ก็ประมาณนี้ถ้าเอา10มันก็จะใหญ่ใหญ่ใหญ่ยักษ์เลยส่วนนี้ถ้าผมเอา10นี่ อันนี้เลยครับเขียนเข้าไปทับทับ ทับทับอะไรนะทับทับแป๊บนึงนะ ถ้าปิดตัว H นำหน้ามันก็จะเป็นแบบยังไงครับ ทับ S P S P H E R E เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วย10แล้วก็ตามด้วย10 อันแรกคือ ID นะครับ ถ้า10คือ ID ลาวา10คือ ID ลาวา เห็นไหมครับ ผมร้อนมากเลยอะไรขยับอะไรไม่ได้เลย โอเคครับ เนี่ยไหมเป็นกลมๆ กลมมากอะ ตอนแรกมันเป็นกลมๆนะ แต่ว่ามันไหลลงเอง ผมไม่ได้ทำนะ ถ้าลบมันลบยังไงวะ ลบเขาก็เขียน อ๋อ ถ้าลบนะ ถ้าลบของเก่าแล้วเขียนทับทับ แล้วก็UN อะไรสักอย่างเนี่ย UN อันอะไรวะ อันดิสบอก แป๊บนึงนะครับ ผมขอ หาอะไรสักหน่อย หาอะไรหน่อยนะ หาอะไรหน่อยนะครับ ก็เอามา ครับ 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 ฮินดูเปล่า อ๋อ รู้ละ ทับทับไง ผมจำได้ละ UN แล้วก็ดูนะครับ แปลว่ากลับไป อย่างเดิม อ้าวไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยครับ ช่างเถอะครับ อันคำสั่งต่อไปครับ copy copy วางไม่เอาดีกว่าเอาไปแล้ว H มีหลายคำสั่งนะครับ ก็ กี่นาทีละ7 นาทีแล้วครับ ก็มีหลายคำสั่งครับ ผมขอสอนแค่2 3 4คำสั่ง เอ้ยคำสั่งประมาณนี้ก็พอนะครับอะไรผมให้ดูอีกอันนึงนะครับ ก็คือ อันเดิมนั่นแหละที่ผมเคยทำให้อ่ะ H แล้วก็ SP นะครับ แล้วก็เขียนไปว่า SERE แล้วก็เว้นวรรค ตามด้วย ID ผมเอา4เอ้ยเอา48 48 แล้วก็ เอาประมาณ5เอ้ยประมาณ20 20แหลกเลยครับ แหลกเลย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  เป็นไปไม่ได้อะแหลกมาก อะไรเนี่ย ID นี่คือ ID บล็อกที่เท่าไหร่นะ เห็นไหมครับ เราก็อยู่ในกลมๆแล้ว ไอ้ข้างล่างไม่เกี่ยวนะ ไอ้ข้างล่างมันคือ ยังไงครับ พูดไม่ถูกครับ เราอยู่กันกลางคืนแล้วนะ ดูนะครับ ลูกกลมๆนะครับ เห็นไหมครับ กลมไหม แต่มันจมดินนี่แหละครับ อันนี้เท่าไหร่นะ20นะครับ อันนี้5อันนี้20นะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye bye อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ bye bye นะครับ bye bye ครับ